สวัสดีทุกคนโอ้มีคนเข้ามาดูสี่คนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนรอสักครู่นะคะ
มีใครกันบ้างเอ่ยมาดูกันดีกว่า โอเค เอ่อลีนแพสนะครับรับชมสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับก็ วันนี้เราจะพูดถึงพลอยนะครับคือเราพูดมาจันทร์อังคารพุธ วันนี้ก็เข้าสู่วันพฤหัสนะครับก็คือ เอ่อสีสำหรับคนที่เอ่อเกิดวันพฤหัสนะครับ รบกวนปิดเสียงหน่อยนะครับเพราะผมไม่รู้ว่าผมก็ฟังงงๆมาโอเคอ่ะ
โอเค
นะครับก็วันคนที่เกิดวันพฤหัสก็วันพฤหัสทุกคนก็รู้อยู่แล้วสีอะไรนะครับก็คือสีส้มนะครับสีส้มนะครับเอ่อสีส้มมีพลอยชนิดอะไรบ้างนะครับเอ่อผมโอ้ผมผมไล่จากสีที่ผมไล่จากสีที่ เป็นหลักก่อนเลยกันนะครับ
ที่เป็นหลักก่อนดีกว่าเนาะ
เป็นพลอยชนิดหลักเลยนะครับ
ก็คืออันนี้
ก็คือนะครับ
อันนี้เราเรียกว่า
ตึ้ง นี่ครับนี่คือเม็ดนี้ใหญ่มากนะอ่ะจริงๆถ้าเทียบเทียบกับนิ้วนิ้วนิ้วผมนะครับ
เม็ดนี้คือ Orange Sapphire ใช่ไหม
Orange Sapphire ครับใช่ครับตัวนี้มีใบ cert เป็น Vivid Orange Sapphire นะครับ Vivid Orange นะครับเอ่อ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใช้กล้องใช้อย่างงี้ก็ได้อ่าวิวิ
ไม่ต้องไม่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 ต้องตอนตอนค่อนข้างเม็ดนี้ค่อนข้างใหญ่สิบกะรัตนะครับเม็ดนี้สิบกะรัตค่อนข้างใหญ่เลยนะครับแล้วก็เจดีคือสีส้มเนี่ยจะเป็นสีที่ค่อนข้างหายากใน sapphire นะครับคือหายากกว่าสีเหลืองต้องใช้พูดอย่างนี้เพราะว่าสีเหลืองเนี่ย
อือหือ
ก็ถือว่าหาถ้าเป็นตัวธรรมชาติเนี่ยก็หายากแล้วนะครับตัวนี้ก็พอเป็นสีส้มก็จะหายากกว่าตัวนี้เป็นเผาเก่านะครับเป็นเอ่อเป็นเอ่อเป็นเป็นโอเป็นโอ
ค่ะ
heat นะเป็นโอ heat ก็คือเป็น heat อย่างเดียวนะครับไม่ได้ใส่เบอเรียมนะครับแล้วก็เอ่อเป็น origin เป็นศรีลังกานะครับ origin เป็นศรีลังกา
ถ้าทำไมถ้าใส่พลอยสีส้มแล้วจะแบบ มีโชคมีลาภมีพลังอำนาจ
ก็ ผมว่ามันเป็นสีแฟชั่น
อ่า
สีส้ม
ทำไมทำไมถึงคิดว่าสีส้มเป็นแฟชั่น
กระเป๋า Hermès สีอะไรจ๊ะ
สีส้ม
เออแบรนด์ของ
อยากได้ไหมอยากได้
อยากได้อะนะครับเอ่อกระเป๋า Hermès สีส้มนะครับก็ดูดู
แต่สีอื่นก็มี
ดูดูจากดูดูจากแบรนด์ที่ที่ใช้สีส้มเนี่ยจะเป็นสีที่ค่อนข้างมีมีพลังมีพลังอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นดูอะไรที่ไม่จำเจไม่น่าเบื่อนะครับมันก็จะดูเป็นเทรนด์แล้วก็เป็น
อืม พลังอำนาจเนาะใช่ใช่ อ่า ค่ะ
วัยรุ่นอ่ะมันดูวัยรุ่นคือส่วนใหญ่คนที่ใส่อ่ะสีส้มที่เป็นสีส้มแฟนตาหรือหรือพับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันเป็นพับราชาด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมีป๊อปราชัยดูด้วยแต่ว่าอันนี้ก่อน
เออเพราะว่าเพราะว่าสีมันเนี่ยดูใส่แล้วไม่น่าเบื่อแล้วมันไม่แก่
อ่า
เอ อมันก็เลยมันก็เลยเป็นที่นิยมของวัยรุ่นนะครับมันก็เลยเป็นที่นิยมของวัยรุ่นนะครับประมาณนั้นนะครับอ่ะ
แล้วสีส้มมีตัวอื่นอีกไหม
อ่ะจาก sapphire แล้วนะครับเป็นมี orange
sapphire คือถ้าแบบถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะใช้
เนี่ย
sapphire ใช่ไหม
เออไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะครับก็
ไม่เกี่ยวแต่เม็ดนี้ถ้าผู้ใหญ่ใช้เด็กจะใช้เหรอ
อุ้ยเด็กก็ใช้ได้เด็กก็
สิบกะรัตนะ มันดูใหญ่ไป
ทำไมทำไมคนวัยรุ่นก็ใช้ได้นะครับก็ไม่เห็นไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรสีส้มแฟนต้าเป็นสีที่ ก็คุณดูขวดแฟนต้าแล้วก็ดูดูสีส้มนะครับเป็นเป็นเป็นสีใช่มันมันมันใช่ครับมัน
อ่าฮะมันดูเท่มันดูแบบ สดใสร่าเริงอ่ามันดี
มัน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 เท่ดีอะนะครับก็ใส่ได้ใหญ่ได้ไม่มีปัญหานะครับเล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้นะครับ
ใช่ไหมใช่ไหม อ่า อ่าฮะ จ้ะ แต่ถ้า
เออโอเคมี sapphire นะครับหนึ่ง sapphire เนี่ยมี
แล้วมีอะไรอีก
orange อ่า orange sapphire นะครับอย่างที่สองก็คือ
อือฮึ
padparadscha sapphire ซึ่งเป็นสีส้มที่ผสมกับสีชมพูนะครับ
อ่า มาเดี๋ยวเรามีปัปปาราชาให้ชมนะจ๊ะอันนี้ก็มีใบรับรองเรียบร้อยนะคะ
เออเออ โอเคอ่ะอันนี้อันนี้เพิ่งเสริมมาเลยนะครับ อันนี้นะครับ
เห็นไหม
padparadscha sapphire นะครับ
จะเป็นสีส้มเป็นส้มส้มคนละโทนกับต้องบอกก่อนมันเป็นส้มคนละ
คนละโทนกับส้มกับส้มนั้นเนาะอะไรเดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับอันนี้อันนี้ใบ
ไหนส้มนั้นอยู่ไหนนะ
cer นะครับเป็นปั๊มเขียนเป็น padparadscha sapphire ใช้สามกะรัต
ส้มส้ม yellow อยู่ไหน
ตะกี้ตะกี้อ่านนะครับ
โหเก็บซะดี
เก็บซะดีเลย
อ่ะ มันคนละ
ฮะ
feeling กันต้องบอกก่อน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ดูให้ดูอย่างเงี้ยอ่ะให้ดูนี่คือนี่คือ Vivid Orange นะครับนี่คือสีส้ม Vivid Orange นะครับนี่คือสีของ padparadscha นะครับต่างกันเยอะนะเห็นไหม ต่างกันเยอะนะครับต่างกันเยอะ ครับความเข้มของสีก็จะต่างกันนะครับสไตล์การใช้หรือดีไซน์ก็จะทำให้ต่างกันเหมือนกันนะครับในในตัวนี้
อืมอ่ะลองลองหยิบชมอันนี้เป็นปาปาอ่าปาปาราชา ปาปาราชาโทนเป็นสีส้มพีชเนาะ
เป็นใช่เออไม่ครับไม่ใช่ส้มสีอันนี้เป็น padparadscha เลยนะครับเป็น padparadscha เลย
ปาปาราชาอ่าแต่โทนสีไง
นะครับ โทนสีจะเป็น sunset นะครับที่เป็นเอ่อ orange เป็นนำแล้วก็มี pink ตามมานะครับก็จะเป็นโทนประมาณนี้อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับก็มีอ่ะสองสองตัวนะครับมี sapphire
วางให้ดูอ่า
ทั้งสองตัวนี้เป็นพลอยเนื้อแข็งทั้งคู่นะครับก็คือเป็นตระกูล sapphire นะครับหรือว่าตระกูลไพลินที่เป็นสีนั่นเองนะครับก็ อ่ะโอเคเราก็จะโชว์ด้วยอ่ะโชว์ไปโชว์แล้วไม่มีปัญหาเออ
อ่าอ่าอ่า โอเค
เออมันมันมันถ้าจะโชว์ต้องโชว์ตรงกลางนี่ตรงนี้อยู่ตรงกลางครับนี่อันนี้อันนี้อันนี้คืออยู่ตรงกลางไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่อยู่ตรงกลาง
มือเข้าไง
แต่ตะกี้ไม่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 ยังไม่กลางเออถ้าตรงนี้มันคือริมออกทางทางตรงนี้คิดไม่เห็น
โอเคอันนี้คือปาปาราชาโอเค
อ่า padparadscha นะครับอ่าเอาเอากลับไปอ่ะ
จ้ะแล้วมีอะไรล่ะโทนอะไรอีก
อ่าโอเคส้มตัวอื่นนะครับที่เป็น
แล้วอันเนี้ยแล้วอันเนี้ยได้ไหมยปาปาราชาเหมือนกัน
ก็เป็นอันนี้ก็เป็น padparadscha เหมือนกันแต่ว่าเป็นโทนโทนโทนชมพูแล้วก็มีติดส้ม
แต่มันเป็นโทนคนละส้ม อ่ะเผื่อไม่เผื่อลูกค้าไม่เห็นอ่ะแค่ยกอย่างนี้เลยก็ได้ครับ
เอาก็ก็ก็ดูได้ดูได้ไม่มีปัญหา
ปาปาราชาต้องบอกก่อนมีหลายโทนได้ไหมคุณก๊อฟ
ก็
ไหนๆก็พูดแล้วบางคนอาจจะเพิ่งเข้ามาฟัง
padparadscha padparadscha ก็มีมีโทนที่เป็น pink แล้วก็ติดส้มนะครับกับมีโทนส้มที่ติด pink นะครับก็ทั้งสองตัวเป็น padparadscha ทั้งคู่ชื่อ Sunset กับ Sunrise นะครับ Sunset ก็เป็น ส้มนำนะครับ ส้มมากกว่าแล้วก็ pink น้อยกว่านะครับส่วน Sunrise ก็จะเป็น
อ่ะ คุณคินเอาใบอันใหม่ลูก
pink มากกว่าส้มน้อยกว่านะครับ
อือฮึ
พระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตกนะครับก็ว่ากันป่ระมาณนั้น
ใช ก็จะมีหลายโทนเนาะ
นะครับอ่ะถัดมาถัดมาถัดมาเรามันจะ
เร่ง เร่งหรือจะไปไหนคะหิวข้าว
ไม่เร่งไม่เร่งไม่เร่งแต่ ชนิดถัดมาชนิดถัด
ชนิดถัดมาคืออะไร
ชนิดถัดมานะครับเออ
อันนี้ยังแพนด้าธรรมชาติ
จะเป็น garnet ครับเป็น garnet ครับ เป็น garnet
แล้วต่อไปเป็น garnet ยังไม่ได้เอา sample garnet มา
เอาเป็น garnet ก็โทนประมาณนี้ได้ครับ garnet ก็จะประมาณนี้
มีเป็นห่อๆเลยอะแต่มันเป็นพวกอันนี้เป็นพวก moonstone
ใช่ มันมีหลากหลากหลายนะครับก็โทน
เดี๋ยว
garnet หรือโทนพวกนั้นก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนกันนะครับ เป็นโทน garnet เนี่ยก็จะมีคนเล่นในสีส้มเยอะนะครับ เป็นเอ่อเป็นสีแฟนต้านะครับ สีประมาณเนี้ย สีประมาณนี่มันนี่จะดูน้ำตาลไปหน่อยนะ
อ๋อมกดไลค์
อ๋อโทษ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 ผิดหยิบผิดเม็ดหยิบผิดเม็ด
ฮะนี่ผิดนี่เป็นไหม
โทษครับหยิบล้วงเข้าไปแล้วหยิบผิดเม็ดนะครับ
อันนี้เก็บได้เลยครับอือฮึ
โทนจะประมาณนี้
มันประมาณไหน
โทนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ประมาณสีน้ำขวดแฟนต้าขวดแฟนต้าแฟนต้าน้ำส้มเป็นยังไงก็อย่างนั้นนะครับ
และ อันนี้คือ
อันนี้ก็เป็นนี่ก็เป็นนี่ก็เป็น
โทมาลีนนะ
นี่ก็เป็นนี่เป็นโทมาลีนนะครับแต่ว่าจริงๆ
อ่าฮะ
garnet ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ garnet ก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า spessartite garnet นะครับเอ่อในโทนสีแฟนตาซึ่งมีราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ ไม่ไม่ได้ถูกนะ ถึงจะเป็นพลอยเนื้ออ่อนที่ไม่ได้อ่อนมากประมาณความแข็งอยู่
อืม
garnet ความแข็งอยู่ประมาณแปด
แปดเนาะอืม
นะครับ เจ็ดจุดห้าแปด เนี้ยก็
ความแข็งคืออะไรคุณก๊อฟ
hardness นะครับ ก็มันทำให้
มันกัด
การขีดขูดเกินการขีดข่วนจากอากาศหรือการเช็ดเนี่ยมันทำให้ไม่ก็ไม่เกิดนะก็คือ garnet ก็ใช้ได้อยู่แต่ว่ามันก็
อืม โอเค
มันก็ยังไงล่ะ มันก็มันก็จะอ่อนกว่า sapphire
อ่า
ครับกว่า
มันเป็นพลอยเนื้ออ่อนไง
sapphire
semi-precious ถูกไหมล่ะมันก็เลยอ่อน
ก็แต่ว่าคำว่า semi precious ไม่หมายความว่ามันถูกนะ เออเออแต่ว่าหมายความว่ามันก็มันก็เป็นพลอยเนื้ออ่อนชนิดหนึ่งนะครับ
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งคนนิยมกันนะครับในสีส้ม
อ่ะแล้วสีส้มอันนี้อ่ะ
Spessartite garnet นะครับอ่าตัว
อันนี้สีส้มอันนี้
อันนี้สีส้มเหมือนกันนะครับเอ่อนี่เราเรียกว่า
อืม เอานะคะ
moonstone นะครับ moonstone moonstone มีหลายสีนะครับ แล้วโทนที่สีหนึ่งเลยที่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 เป็นเนี่ยเห็นเห็นเห็นเหลือบนะมันจะมีไฟที่เป็นเหลือบ
อันนี้เดี๋ยว วาง ให้ดูก่อนว่า moonstone มี
ที่ไฟจะเป็นเหลือบๆนะครับ มันเนี่ยในในในเนี้ย
อ่า อันนี้คือทั้งหมดคือ moonstone นะคะ
มาเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมดเม็ดนี้เป็น moonstone ครับ เม็ดนี้เม็ดนี้เป็นควอตเป็นควอตเป็นควอต
อ่ะ เป็นควอตเป็น amethyst
เออ
เป็น <laughs> sorry
เนอะโอเคนะครับเป็นควอตนะครับเอาหยิบหยิบผิดแล้วโมทั้งหมดโตอันนี้ทั้งหมดคือ
หยิบผิดอันนี้คือทั้งหมดคือ moonstone
moonstone นะครับอันนี้ทั้งหมดคือ moonstone จะประมาณนี้นะครับ มันจะมีเหลือบครับจริงๆ moonstone ก็มีหลายสีส้มก็เป็นสีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเอ่อสีของโอปอลนะครับ เป็นไฟโอปอล
เป็นไฟโอปอไฟไฟโอปอเป็นไงเอ่ย
ไฟโอปอลมันก็จะเป็นสีส้มที่แบบ ดูเยลลี่เยลลี่อ่ะเหมือนมันจะไม่ใสมากนะครับ
เยลลี่อ่ะ
มันจะเป็นสีส้มแบบขุ่นๆแต่ว่าดูดูดูเป็นแฟนต้าเหมือนกันนะครับ
อ่าฮะ
เพราะสีส้มส่วนใหญ่ก็จะนิยมไปทางโทนแฟนต้านะครับ หรือว่าโทนพระราชานะครับ
อืม
ที่มีชมพูติด
แล้วอันนี้ นี่คืออะไร
ครับ อันนี้ก็อันนี้ก็พลอยพลอยอันนี้พลอยตาแมว
ตาแมวเดี๋ยวตาแมวมาใช่ไหม
เออตาแมว แต่ว่าเป็นตาตาแมวในตระกูลของคล้ายๆกับเอ่อ moonstone นะครับ อันนี้ไม่ได้แพง พวกนี้พลอยเนื้ออ่อนก็บางบางตระกูลไม่ได้แพงมากครับ แต่ตระกูลไหนที่แพงผมจะบอกนะครับ อย่างเช่น spessartite เนี่ย
อ่ะและ
เริ่มต้นราคาก็ขึ้นไปก็ตั้งแต่แบบ กะรัตหนึ่งห้าพันหมื่นหนึ่งขึ้นไปราคาใกล้เคียงกับผมว่าใกล้เคียงราคาเกือบเกือบอาจจะถูกกว่า
อืม
sapphire หน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ถูกกว่ามาก
อ่ะแล้วอันเนี้ยล่ะเป็น tiger eye ปะใช่ไหม
แต่ก็มันก็ไม่ใช่สีส้มไหมวันนี้เราพูดถึงสีส้มแม่ดู
ใช่แต่มันมันเป็นแบบดูส้มๆไงก็เลยแบบ
ดูส้มๆแม่บอกดูส้มๆอ่ะเดี๋ยวผมขอดูหน่อยเออก็มีส้มๆอันนี้ใครใครก็อายนะครับก็
อ่าก็เลยรู้สึกว่ามันก็น่าคือบาง
ก็โอเคก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็เอาคุณคุณสีส้มของคุณเอ๋ว่า
คือ ไม่ของคุณก๊อฟคือแบบเย็นสีส้มคือ orange คือตัวแพงแพงไง
ส้ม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 
พลอยตระกูลสูงๆไงเอกก็รู้สึกว่าถ้าบางคนแบบใส่เพื่อดูดวงเพื่อเก็บแบบคือเวลาคนเราไปดูหมออ่ะ
อ่าไม่ ก็ไปใส่อ่าโอเคครับถ้าสีส้มที่ที่ว่าไปดูหมอมาแล้วก็คนอยากจะใส่นะครับ
อ่า เอกก็รู้สึกว่าการการ
ไปไปใส่ไปใส่ไม่ใช่ครับไม่ใช่เม็ดนี้นะครับ
มูล
มันต้องเป็นเม็ดนี้ครับผมอ่าตระกูลนี้นะครับซิทรินนะครับ
เป็นไร อ๋อ
ซิทรินเป็นตระกูลสีส้มที่ไม่ได้แพงเป็นควอตตระกูลหนึ่งนะครับเอ่อแล้วราคาไม่ได้แพงมากนะครับราคาไม่ได้แพงมากแล้วเม็ดใหญ่แล้วก็ใสนะครับนี่ครับประมาณนี้เดี๋ยวไว้อยู่ในห่อนะครับเป็นประมาณนี้นะครับมันคล้ายๆกับเอ่อ
อืม
sapphire เลยนะครับซิทรินนี้ก็คล้ายๆกับ sapphire หน้าตาคล้ายๆกันอันนี้หลังเบี้ย
ก็คือแบบสมมติใครไปดูหมอแล้วต้องการแค่ซื้อพลอยมาสำหรับโชคชะตาตัวเองเนี่ยแล้วราคาไม่แพง
นะครับ โชคชะตานะก็ เราก็แนะนำเป็นซิทริน
แนะนำเป็นพวกจะประมาณนั้นไป
นะครับเป็นควอตเป็นควอตนะครับ
แต่ถ้าอยากลงทุนเก็บเป็นอะไรเลย
ถ้า ถ้าก็เป็น sapphire padparadscha อย่างนี้ได้
เป็น Orange Sapphire เป็นปาปาราชาไปเลยอย่าง
ใช่ครับจริง orange นี่หายากนะ orange sapphire บอกเลยว่าสมัยก่อนเนี่ยคือแพงแบบแพงมากครับหามันหายากอ่ะว่าจะหาทีนึงนี่คือต้องตามหาทั้งตลาดอ่ะไม่ค่อยมีอ่ะไม่ค่อยมีนะครับมันส่วนใหญ่มันจะออกมาเป็นสีเหลืองนะครับเป็นเต็มที่ก็เออ
อืม ใช่ไหม เหลืองมะนาวเหลืองไหม
หนอเป็นเป็นมันจะเป็น orange yellow นะครับแต่เม็ดตะกี้เนี่ยนะครับมันเป็น
อืม
vivid yellow orange เลยนะครับ vivid orange เลยมีใบ cert ของ
มีใบ cert เรียบร้อย
จี ไอ เอส เรียบร้อย
ใครอยากดูแวะมาหาคุณก๊อฟค่ะขายของให้
ก็ก็สอบถามเข้ามาได้อ่ะขายขายของได้นะครับจริงๆเม็ดนี้ก็มีคน
อืม
<laughs> เล็งอยู่หลายคนเดี๋ยวนะครับก็ก็ลองมาดูได้ครับลองมาดูได้เดี๋ยวจะคนอื่นดู
หรือว่าจริงๆบางคนเขามีของที่เป็นของคุณแม่อะไรที่เป็นสีส้มๆเหลืองๆอย่างนี้ก็
เอามาทำได้นะเออคืออ่ะเราบอกก่อนนะครับก็ใครที่เอ่ออ้าวสวัสดีครับคุณแคตตันนะครับเฮ้แคตตันสวัสดีครับอ่าสวัสดีนะครับอ่าก็
แวะมาให้เราดูได้เนาะ สวัสดีค่ะคุณคัตตัน อืมแล้วถ้ามีของคุณแม่
ถ้ามีของคุณแม่ที่ที่มีพลอยอยู่แล้วนะครับแล้วอยากจะมาเห็นว่ามันแบบมันอาจจะน่าเบื่อหรือว่า
อืม ใช่
ว่าว่าใส่แล้วไม่ชอบอะไรเงี้ย
แต่อยากเก็บเป็นความทรงจำพลอยอะไรเงี้ย
เออ ก็เก็บก็ก็ก็มาแก้แบบได้
ใช่เราก็รับ
แก้แบบได้เรามาดูให้ว่าเออพลอยมันเป็นพลอยพลอยอะไรนะครับอ่าเป็นซิทรินหรือเปล่าเป็นเป็นบุตรหรือเปล่าเป็นบุตรแบบไหนนะครับเออเราก็จะแนะนำอ่าถ้าเป็นบุตรที่ที่ดีๆก็อาจเราจะอาจจะบอกว่าเอ้ยงั้นก็ไป
อ่า
เอาไปทำ cert อะไรอย่างเงี้ยอะไรก็เราเราก็จะมาทำเรือนก็ได้
ใช่ค่ะ เนาะประมาณนั้น
ก็เป็นประมาณนั้น นะครับ
อืม
อืมก็อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะวันนี้สีส้มนะครับ
ก็ประมาณ
มีคำถามไหมมีคำถามอะไรไหมไหมอ่ามีเมื่อกี้เรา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 ไล่กี่ชนิดแล้วครับอ่ามี yellow sapphire นะครับ padparadscha อ๋อ sorry orange sapphire padparadscha นะครับเอ่อมี
no orange orange
garnet
moonstone
garnet นะครับมี moonstone
อืม
นะครับ
แล้วเนี่ย
เอ่อมี มีอะไรอีกล่ะ
เนี่ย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 
เอ่อ มีโทมาลีนอ่าโทมาลีนจริงๆโทมาลีนส้มนี่ก็ถือว่าหายากเหมือนกันนะครับ
โทมาลีน แล้วเนี่ยแล้วเนี่ย
แล้วก็เอ่อ
เอามาหมดเลย Tiger Eye ไงอุตส่าห์เอามาแล้ว
ใครก็อายใครว่าส้มผมว่าผมไม่ส้มอ่ะ
อ่าเอเอามาแล้วเอไปค้นสต็อกมาเมื่อเช้าโถ
ผมไม่ส้มด้วย เออ เอ๋คือในสต็อกมันมีนะก็เอ๋ก็เอ๋ก็หยิบให้ดู
เอก็มีทุกอย่างเนาะอ่า
จริงๆก็มีทุกอย่างครับแล้ว moonstone จริงๆ moonstone เนี่ยไม่แพงนะ moonstone ชื่อเท่ด้วยสมัยก่อนผมชอบอ่านการ์ตูนแล้วมันมีคนใส่แหวน moonstone แล้วมีพลังเท่มากเลย ผมก็แบบถือว่าถือถือเป็นพลอยที่ผมชอบมากชนิดหนึ่งเลยนะแล้วก็ไม่แพงด้วยไม่แพง
จริงพวก เนาะจริงๆพวกพวก moonstone พวกเนื้ออ่อนเงี้ยเรามาทำจิวเวลรี่แบบเท่ๆสวยๆนะสวยมากเลยนะ
ใช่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 นะครับ moonstone เม็ดหนึ่งเนี่ยนะครับโดยปกติกะรัตหนึ่งเนี่ยนะครับแค่ไม่กี่เป็นหลักร้อยอ่ะครับ
อืม ร้านนี้พลอยสวยมากขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ หลักหลักร้อยบาทนะครับเพราะนี้บางทีแบบทำมาวงหนึ่งเต็มที่ก็ไม่กี่พันบาทนะครับ
อ่าใช่
เออเออผม
เก็บด้วยและได้ได้โชคด้วยเสริมดวงตัวเองได้ด้วยก็แนะนำไปเนาะ
เออแบบดูแบบ เออเสริมดวงตัวเองไปด้วยนะครับ โอเคอ่า
เดี๋ยว
วันนี้เรามีอะไรไหมที่อยากจะเสริม
เรา พฤหัสก็ประมาณนี้เราไป
แต่ประมาณนี้นะครับ คนพฤหัสก็
ข้างหน้า
ก็โชคดีได้สีส้มผมก็เป็นสีที่ผมชอบสีหนึ่งครับ
ใช่
แบรนด์ดังๆแบรนด์ดังๆก็จะเอาใช้สีนี้ไปเยอะๆนะครับแล้วก็
อ่าฮะ
เหมาะกับแฟชั่นในหลายในในหลายๆโอกาสนะครับไม่ไม่ดูแก่หน้าเบื่อจำเจอะไรเงี้ยผมว่าเออก็ลองใครชอบใครเกิดวันพฤหัสนะครับก็ลองหาพลอยสีส้มมาลองใช้กัน
อือหือ นี่เนาะ ส่วนวันศุกร์ก็เจอกันอาทิตย์หน้านะคะ
นะครับวันศุกร์เจอกันอาทิตย์หน้านะครับวันศุกร์ก็ เย็บแย้มว่าเป็นสีที่ ที่เป็นสีเมนหลักสีหนึ่งนะครับก็คลาสสิกเลยนะครับ
อือหือนั้นก็ฝากช่องไว้หน่อยนิดนึงไหนๆก็คน็เข้ามา
ครับก ถ้าเกิดใครดูแล้วไงชอบไงก็กดฝากกดเอ่อกดแชร์กดไลค์นะครับอะไรประมาณนี้นะครับเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะเราก็ทำ
เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
ช่วงโควิดเราก็ทำไปด้วยนะครับผมว่าก็ก็ดีนะดีดี
เนาะ ทุกคนต้องดูแลสุขภาพด้วยเนาะ
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับก็ใครที่ไม่แน่ใจก็เอ่อผู้ใหญ่ที่บ้านมีผู้ใหญ่ก็ไปตรวจหน่อยก็ดีครับเดี๋ยวนี้โปรโมทให้หน่อยได้ไหมเอาโปรโมทได้ไหมเพิ่งเพิ่งไปตรวจที่พญาไทมามีเขามี drive thru นะครับผมว่าเดี๋ยวนี้คือไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลอ่ะเออคือคือไปจอดรถปุ๊บ แต่ต้องโทรบอกเขาก่อนนะเขาจะให้จอดรถปุ๊บแล้วมีเป็น drive thru เลยครับเหมือนเข้านั่นตรวจโควิดง่ายมากเลยทีนี้นะครับเพราะว่าเพื่อนที่บ้านมีผู้ใหญ่อยู่ผมว่ามีความกังวลผมก็ไปตรวจนะครับเพราะว่าอืมอย่างที่ว่ามีผู้ใหญ่อยู่แล้วก็
ค่ะ
เราไม่ได้ห่วงเราหรอกนะครับเราห่วงเขามากกว่านะครับ
ค่ะก็ยังไงฝาก Master Jewelry amorn gems นะคะ แล้วก็เรามีช่อง YouTube ที่ให้ความรู้อยู่ในช่อง YouTube ด้วยนะคะของ Master Jewelry ยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะฝากติดตามค่ะ
ขอบคุณมากครับ thank you นะครับตั้น
ขอบคุณนะคะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้เราเสมอ
ตั้นเป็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 นเพื่อนที่น่ารักของเราครับ
ใช่ ค่ะ ยังไงวันนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับมีอะไรก็ติดต่อมานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ